อัปเดตราคาทองคำนะฮะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ตลาดราคาทองคำเปิดตลาดมาณเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ เช้าวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นี้นะฮะ ทองคำเนี่ยบวกขึ้นมาได้อีกบาทละ หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ทำให้ตอนนี้นะครับราคาทองคำอยู่ที่รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ แล้วก็ราคาขายออกที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยทรงตัวอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเนี่ยก็คือเกิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยมาได้ตลอดสัปดาห์เลยนะฮะ รวมทั้งพอเปิดสัปดาห์นี้มาเนี่ยก็สามารถที่จะยืนระดับราคาได้อย่างแข็งแกร่งอยู่นะฮะ ช่วงที่ผ่านมาถึงเช้าวันนี้นะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้เบิร์ดไทยทองจะมาเล่าให้ฟังนะ อันดับแรกนะต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาทองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการช่วงการแกว่งตัวออกข้าง แต่ว่าค่อยๆขยับขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะเขาเรียกว่าเป็นการช่วงเวลา sideway up ฮะ คือค่อยๆขยับขึ้นทีละเล็กทีละน้อยมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ประมาณสักสิบวันที่ผ่านมาถือว่าขึ้นมาพอสมควรเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยระหว่างสัญญาณสัญญาณทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเป็นสัญญาณค่อนข้างบวกนะ แต่ว่า ไอทางสหรัฐเองอาจจะมีความตึงเครียดกับทางฝั่ง อี ยู นะที่อาจจะมีการปะทุ ขึ้นมาใหม่ได้ในทำนองเนี้ยนะฮะ โดยที่ตอนนี้นะฮะเขาบอกว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าสงครามการค้านะฮะเรื่องภาษีเนี่ยอยากจะเก็บ ที่ทางฝั่ง อี ยู เนี่ยขั้นต่ำที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าท่านทรัมป์เนี่ย เดิมเนี่ยจะบอกว่าจะขู่ว่าจะเก็บถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ยังไงก็ดีเนี่ยทางฝั่ง อี ยู เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยพอใจเลยทำนองเนี้ยนะ เขาอยากจะเก็บที่ให้สหรัฐเก็บที่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยทำนองเนี้ยก็เลยมีความตึงเครียดมานะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าเวลาที่ มี ทาง สงครามไม่ว่าจะเป็นการค้าเศรษฐกิจหรือว่าสงครามน้ำมันหรือว่าสงครามใดๆก็แล้วแต่มีความตึงเครียดขึ้นมาเนี่ยก็มักจะผลักดันราคาทองขึ้นมาได้นะ ก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยครับค่อนข้างที่จะยืนอยู่ในระดับสูงนะ โดยที่โดยโดยที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปิดไปเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สามสามสามหนึ่ง ถึง สามสามหกหนึ่ง นะฮะ แต่หากว่ามาดูเรียลไทม์ตอนนี้เนี่ยที่ตลาดเอเชียเช้าวันนี้จะอยู่ที่ สามสามหกหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างขึ้นมาเอ่ออยู่ในโซนสูงนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันว่าจะผ่านแนวต้านขึ้นไปได้ไหม แต่ที่สังเกตก็คือว่าเหมือนราคาทองช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะหลุดแนวรับแล้วนะฮะ ส่วนค่าเงินบาทเองอะนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์นะฮะ ก็ไม่ได้ขยับมากนะ ก็เลยทำให้เมื่อราคาทองเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เลยเอ่อทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยบวกขึ้นมาได้นั่นเองนะฮะ ส่วนข่าวอื่นๆก็อาจจะมีอย่างเช่นไอ้ไอ้เรื่องเขาเรียกว่าเรื่องชิปนะชิป เอ ไอ อะไรทำนองเนี้ยนะ ก็เหมือนกับว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะให้ NVIDIA เนี่ยสามารถที่จะขายชิปให้กับทางจีนได้แล้ว โดยที่เป็นรุ่นพิเศษที่เอ่อเอาไว้สำหรับขายที่จีนโดยเฉพาะอะไรเงี้ย และการที่ว่าจีนจะมาขาย rare earth ให้กับทางฝั่งอเมริกา ก็เหมือนกับว่าเอ่อทางฝั่งฝั่งฝั่งตลาดทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเป็นข่าวดีอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะถ้าหากว่าราคาทองคำเนี่ยยังรักษาแนวรับที่ระดับ สามพัน สามร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ได้ โดยที่ไม่ไม่ไม่ค่อยหลุดแนวรับนะ ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าตามช่องเบิร์ดไถ่ทองจะบอกว่าเหมือนกับราคาทองอะลงมาที่แนวรับเนี่ยหลายทีแล้วนะ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อย กว่าๆลงแล้วเด้งลงแล้วเด้งก็เหมือนเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยค่อยเข้าไปคอยช้อนนะเมื่อราคาทองคำเนี่ยหล่นลงไปสู่แนวรับ ก็แปลว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมีคนรอช้อนซื้ออยู่ตลอดเลยนะ ก็เป็นไปได้ว่าแนวรับเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง เราก็ต้องมาลุ้นว่า จะผ่านแนวต้านไปได้ไหม แนวต้านแนวต้านแรกอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบ แล้วแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะฮะ ถ้าหากว่าสามารถที่จะทะลุแนวต้านขึ้นไปได้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าราคาทองคำอาจจะพุ่งสูงขึ้นนะฮะ ส่วนราคาทองคำในประเทศนะครับ ต้องบอกว่าแนวรับก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ ก็ต้อง วางกลยุทธ์กันดูนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยใครจะซื้อใครจะขายนะคิดกันยังไงบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าราคาทองคำค่อนข้างที่จะยืนพื้นได้นะ จริงๆช่วงเดือนประมาณนักเดือนหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆมีอยู่ช่วงหนึ่งหลุดไป ห้าหมื่น แวบหนึ่งใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ ห้าหมื่น ต้นๆ แล้วก็ช่วงนี้มาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะ ก็ค่อยๆฟื้นตัวมาอย่างแข็งแกร่งนะ บางคนอาจจะอยากจะให้ทองคำเนี่ยกลับไปแบบ ห้าหมื่นห้าพัน เลยทำนองนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะมีความเป็นไปได้ไหม แต่แต่แต่ก็อาจจะยากนิดนึงฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าตัวค่าเงินบาทตอนนี้แข็งกว่าช่วงที่ทองขึ้นครั้งที่แล้วนั่นเองนะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะหากว่าใครสนใจเรื่องราคาทองนะก็มาพูดคุยกันที่ช่องนี้ได้เลยนะ เพราะว่าช่องเบิร์ดไถ่ทองเนี่ยพูดคุยเรื่องราคาทองมาอัปเดตให้ฟังกันทุกวันเลยนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะฮะที่ช่องนี้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูเป็นประจำนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะหรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจให้ก็ยังดีนะฮะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำนะครับเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำนะครับปลดล็อกเงินสดให้กับคนมีตั๋วจำนำนะหากว่าใครมีตั๋วจำนำนะ เพิ่มมาจนเต็มและอยากจะปลดล็อกเงินสดอยากตัดขายนะมาตัดขายตั๋วจำนำกับเบิร์ดไถ่ทองได้เลย ประเมินราคาฟรีโอนเงินส่วนต่างหน้าโรงทันทีได้เงินสดแน่นอนเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ